จอมใจจักรพรรดิ ตอนที่แปดสิบสอง บุญพาวาสนาหนุนนำ ได้มาโดยไม่ต้องลงแรง เป๋ยไห่เป็นท่าเรือทางทหารที่ใหญ่ที่สุดทางตอนใต้ของอาณาจักรฉู แม้จะบอกว่านับตั้งแต่ที่ชูเหยียนขึ้นครองราชย์มาไม่เคยได้ทำการรบทางทะเลเลยก็ตาม แต่กำลังทหารของกองทัพเรือก็เพิ่มมากขึ้นทุกๆปี โดย โดยตรึงกำลังจากตงไห่ตลอดจนถึงหนานไห่ยามลมพัดโหมขึ้นมาธงเรือรบสีดำสนิทพลันแน่นขนาดมืดฟ้าโมดินเรียงรายยาวเหยียดไม่ขาดสายเช้าตรู่เวลาเดิมของทุกวันจะมีเสียงแตรดังก้องกังวานแตรดังไปไกลจนถึงอีกฟากของโลกหนึ่งเลยก็ว่าได้ในเหตุนี้เองในช่วงไม่กี่ปีให้หลังพ่อค้าวานิชที่ไปค้าขายอย่างหนานหยางจึงมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในเมื่อมีอาณาจักรที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้คอยหนุนหลังอยู่ย่อมไม่ต้องกลัวว่าจะถูกประเทศอื่นรังแคไปมาหาสู่กันสมานฉันท์ปรองดองก่อเกิดทรัพย์ ชีวิตความเป็นอยู่ก็มีรสมีชาติเช่นนี้เองเป๋ยไห่ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของเมืองกวนไห่จึงกลายเป็นท่าเรือพาณิชย์ที่สำคัญที่สุดรองจากท่าเรือแหลมฉบังเรือสินค้าที่บรรทุกเครื่องกระเบื้องเคลือบและผ้าไหมเต็มลำแล่นออกจากท่าและค่อยๆหายลับไปท่ามกลางแสงตะวันยามเช้า ชูเหยียนสวมชุดลำลองนั่งกินลูกชิ้นยืนกินต้มอยู่ ตรงเพิงเล็กๆข้างท่าน้ำเจ้าของร้านเป็นชายหนุ่ม บนหลังแบกเด็กทารกเอาไว้ค้าขายไปพลางพูดคุยหยอกล้อกับภรรยาตัวเองไปพลางชูเหยียนฟังไปก็รู้สึกสนุกยิ่งจึงนั่งอยู่ต่ออีกพักจบจนกระทั่งสื่อสีมาตามหาถึงค่อยวางเงินจำนวนไว้แล้วหยัดกายลุกขึ้นยืนคุณชายสื่อสีมือถือร่มคันหนึ่งดูฟ้าแล้วท่าทางฝนจะตกนะขอรับรีบกลับกันจะดีกว่าผู้อาวุโสลาชูเหยียนถามอยู่ข้างหน้านี่เองขอรับสื่อสีกล่าวจวนชีหนานเปิดร้านอยู่ในเมืองกวนไห่ทำการรับค้าทำการค้ารับซื้อไข่มุกจากทะเลลึกโดยเฉพาะ สองสามวันนี้มีคนจากในจวนมารับสินค้าที่นี่พอดีท่านอาจารย์หนานเลยบอกว่าจะแวะไปดูสักหน่อย ร้านขายไข่มุกอย่างนั้นเหรอชูเหยียนเอ่ยไปกันเถอะพวกเราก็ไปดูสักหน่อยไม่ไกลจากท่าเรือมากนักคือถนนใหญ่ที่รุ่งเรืองที่สุดครึกครื้นสายหนึ่งนั่นก็คือถนนสุขุมวิทสองข้างทางร้านรวงแน่นขนาดจนแทบจะเบียดเสียดอยู่ด้วยกันส่วนใหญ่ค้าขายผลิตภัณฑ์จากท้องทะเลจึงมีกลิ่นคราวปลาคละคลุ้งทว่าชูเหยียนก็ไม่ได้รังเกียจเดินหยุดไปตลอดทางแล้วยังแวะพูดคุยกับเฒ่าแก่แต่ละร้านอีกด้วยในสุดมาหยุดที่หน้าร้านแห่งหนึ่งที่นี้เหรอขอรับสื่อสีกล่าวท่านอาจารย์หนานน่าจะยังอยู่ด้านใน ชูเหยียนเลิกผ้าม่านเข้าไปไม่เห็นเด็กเฝ้าร้านออกมาต้อนรับแต่กลับมีเด็กน้อยอายุราวห้าหกขวบกำลังนั่งเล่นนิ้วตัวเองอยู่ตรงปากประตูหลังแทนเด็กน้อยพอได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวเงยหน้าด้วยความสงสัยชูเหยียนเห็นว่าเขาผิวพรรณขาวผ่องน่ารักน่าเอ็นดูจึงยิ้มให้แล้วยื่นมือไปหามานี่สิ <coughs> เด็กน้อยลุกขึ้นยืนพลางเอ่ยถามเสียงใสว่าพวกเจ้ามาหาใครพวกเรามาหาท่านอาจารย์หนานชูเหยียนนั่งยองๆเจ้าชื่ออะไร เสี่ยเสียวหมานเด็กน้อยตอบเสียวหมานหรือชูเหยียนพยักหน้าชื่อไม่เดี่ยวนี่ท่านอาจารย์หนานอยู่ข้างหลังเด็กน้อยชี้นิ้วกินข้าวอยู่ท่านแม่อยู่ข้างหลังเหมือนกันชูเหยียนเอ่ยข้าพาเจ้าไปหาท่านแม่ดีไหมดีสิขี้มานเสี่ยวหมานขี้เกียจเดินจึงชูมือขึ้นรอให้คนมาอุ้มชูเหยียนอุ้มเขาขึ้นมาจากนั้นจึงค่อยเดินไปยังลานด้านหลังร้านพลันได้ยินเสียงดังโหวกเวกนานหมอเอียไม่นานหลังจากนั้นก็มีสตรีนางหนึ่งเดินมาจากอีกด้าน <coughs> เป็นจินเหนียงที่เจ้าอู่ช่วยชีวิตเอาไว้จากภูเขาด้านหลังคนนั้นเองก่อนหน้านี้นางเอาแต่ทำงานงกงกเงินเงินอยู่ในจวนชีหนานอาสะใภ้จินนึกสงสารจึงให้นางตามขบวนพ่อค้ามารับไข่มุกที่นี่ด้วย เพื่อให้มาพักผ่อนหย่อนใจสองคือจะได้หลีกหนีความวุ่นวายหนึ่งเพื่อมาพักผ่อนสองคือหลีกหนีความวุ่นวายท่านแม่เสี่ยวหมานยื่นมือไปหาพรางร้องเรียกนางชูเยียนพลันชะงักเท้าสีหน้าสื่อสีกงกงเองก็แปลกประหลาดขึ้นมาเช่นกัน ฝ่าบาทพอเห็นชัดว่าผู้ที่มาเป็นใครสีหน้าจินเหนียงก็เปลี่ยนเป็นขาวซีดในทันทีแข้งขาพลันอ่อนยวบจนทรุดลงไปคุกเข่ากับพื้นนั้นหมอเยียทีประตูลนลานพอพอเห็นภาพเช่นนี้เข้าก็กล่าวด้วยความสงนสนเท่เกิดเรื่องอะไรขึ้น พาเด็กออกไปก่อนเถอะชูเหยียนส่งเสียวหมานให้สื่อสีฝ่าบาทเด็กไร้ซึ่งความผิดจินเหนียงร้อนรนพลางคานเข่าไปข้างกาข้างหน้าสองก้าวสื่อสีปิดตาเสียวหมานกล่าวไปพลางพาเดินออกไปด้านหน้าไปพลางจินเหนียงเห็นดังนั้นพลันลุกขึ้นยืนคิดจะไล่ตามไปแต่กลับถูกชูเหยียนยื่นมือมาขวางไว้นั่งหันหน้าไปหาหนานหมอเหยียฉับพลันดังเห็นพระมาโปรดจึงโถมกายลงไปคุกเข่าตรงหน้าท่านท่านอาจารย์หนานจะลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาค่อยๆพูดค่อยพูดค่อยๆจากันอยู่ดีๆเป็นอะไรไปนั้นหมอเยียสับสนมึนงงพลางฉุดนางให้ลุกขึ้นเราย่อมไม่เป็นกังวลอะไรกับเด็กน้อยคนหนึ่งหรอกไม่ว่าบิดาของเขาจะเป็นใครก็ตามทีชูเยียนเอ่ยน้ำเสียงเย็นเยียบชูเชี่ยงล่ะ นานหมอเยียนยินพลันตื่นตระหนกชูเซี่ยงเหรอจินเหนียงริมฝีปากไร้สีเลือดไปเสียแล้วนานสองนานผ่านไปนางถึงค่อยพูดความจริงออกมาอย่างกระท่อนกระแท่น จินเหนียงนามเดิมเสวี่ยทิงเอ๋อเดิมทีเป็นนางรำอยู่ในจวนสกุลหลิวแม้ว่าหน้าตาจะธรรมดาไม่ได้สะสวยทว่ากลับร่ายรำได้อ่อนช้อยงดงามเป็นอย่างยิ่งฉูเซี่ยงกับหลิวจินเต๋อ ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นพอได้ไปงานเลี้ยงตามคำเชิญหลายครั้งเขาจึงเข้าจึงไม่แปลกที่พานางกลับเมืองหลวงมาด้วยเซี่ยทิงเอ๋อชาติกำเนิดต้อยต่ำจึงไม่มีคุณสมบัติจะเป็นชายารองไม่กี่ปีต่อมา <coughs> สู่เซี่ยงก็ถูกเนรเทศไปไหหนานด้วยสถานะของนางเดิมทีได้ละเว้นโทษทันว่านางกลับมีใจรักมั่นไม่เสื่อมคลายจึงติดตามเขาไปไหหนานด้วยในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทำไมถึงต้องกลับมาอีกชูเหยียนถามเจนเหนียงกล่าวว่าช่วงแรกเพิ่งถึงไหหนานเขาซาบซึ้งที่หม่อมฉันมีใจรักจริงจึงนับว่าได้รับความรักความเอ็นดูอย่างมากกระทั่งยามที่จะหลบหนีออกทะเลไปก็ยังไม่ลืมที่จะพาหม่อมฉันไปด้วยเพียงแต่พอถึงสถานที่ใหม่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วกลับยิ่งโหดร้ายทารุณมากขึ้น วันทั้งวันหากไม่ทุบตีก็ด่าทอแล้วยังถึงกับถึงกับอะไรชูเหยียนถามคิดถึงกับหวนกลับมาช่วงชิงอำนาจอีกครั้งจินเหนียงน้ำเสียงแหบพร่าหม่อมฉันรู้ดีว่าเขาไม่ประมาณตนแต่เขากลับมองสถานการณ์ไม่กระจ่างแล้วยังถูกคนเป่าหูทุกวี่วันไหนเลยจะยังมีใจอยากใช้ชีวิตอย่างสุขสงบเพราะเห็นว่าเขายิ่งบ้าคลั่งขึ้นเรื่อยๆจนไร้ทางรักษาหลังจากคลอดลูกแล้วหม่อมฉันจึงได้หนีออกมาหม่อมฉันไม่กลัวตายแต่ไม่ปรารถนาจะให้บุตรชายถูกเขาสั่งสอนจนกลายเป็นคนโหดเหี้ยมไร้เหตุผลและยิ่งไม่อยากให้ภายภาคหน้าเสี่ยวมานต้องเข้าไปพัวพันด้วยเพคะชูเหยียนเอ่ยว่าพอออกจากไหหนานมาแล้วที่แท้พวกเจ้าไปที่ไหนกันแน่จินเหนียงใส่หัวไม่ทราบเพคะเรือร่องอยู่ท่ามกลางหมอกหนาทึบหลายวันบางครั้งยังถึงขนาดแมกแยกแยะวันคืนได้เลยหลังจากที่ไปถึงเกาะเขาก็ไม่อนุญาตหม่อมฉันออกไปเพ่นพ่านข้างนอกคนที่นั่นก็แต่งกายแปลกประหลาดยิ่งนักส่วนใหญ่พวกหมอผีที่พันห่อกายด้วยเสื้อคลุมสีดำ นั้นหมอเยียได้ยินข้าวหัวใจก็กระตุกวูบนักหมอกขาวหนาทึบหมอผีชุดดำทุกอย่างสอดคล้องกับแคว้นเฟยเมี่ยนที่ล่ำลือพอดีชูหยันยกยิ้มมุมปากแต่ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมานอนหมอเยียน้ำตาร้อนเผาคลอเบ้าอยากจะตบหัวตัวเองแรงๆเสียเหลือเกินหรืออาจจะตบสองทีเลยก็ได้ตามหาเทียนเฉินซามาตั้งแต่หลายปีแต่กลับคิดไม่ถึงว่าในจวนจะมีคนมาจากแคว้นเฟยเมี่ยนตอนแรกทำไมตนถึงไม่คิดจะถามอะไรให้มากหน่อยนะเป็นเช่นนี้ก็ไม่รู้ควรจะบอกว่าเป็นโชคชะตาเล่นตลกหรือควรจะโกรธลูกศิษย์ที่ชะตาขมขื่นดีเนาะนแคว้นหลี่จิ้งในหนานไห่ต้วนไปเย่ที่กำลังเช็ดกระบี่เหล็กเหมันเสียนหมิงอยู่ในโรงเตี๊ยมพันเห็นสื่อคงรุ่ยผลักประตูเข้ามาพร้อมกับถือกระดานซักผ้ากองหนึ่งมาด้วย ต้นไปเย่หยอกล้อว่าจะเอากระดานกลับไปคุกเข่าขอโทษเมียหรือ <coughs> จะเอากระดานกลับไปคุกเข่าขอโทษหรือสื่อคงรุ่ยสีหน้าดูแคลนข้าคุกเข่าของบนของพันนี้ได้อย่างไรต้นยาวรับช่วงต่อใช่แล้วต้องคุกเข่าบนกระดานตะปูต่างหากล่าต้นไปเย่กั้นหัวเราะพูดทีไรไม่เคยชนะสองคนนี้เลยสักครั้งสื่อคงรุยจนปัญญายิ่งจึงได้หยิบกาน้ำชาขึ้นมาดื่มในเมื่ออ้างว้างมาทำการ ในเมื่ออ้างว่ามาทำการค้าดังนั้นจะไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้แคว้นหลี่จิ้งแห่งนี้ผลิตเครื่องมือจากไม้อ่างอาบน้ำเอ่ยถังอาบน้ำเอ่ยกระดานซักผ้าเอ่ยข้าเลือกอยู่ครึ่งค่อนวันก็มีเพียงเจ้านี่แหละที่บางเบาที่สุดต้นไปเย่กล่าวข้ากะเยาเออก็ไปสืบข่าวอะไรมาได้บ้างเหมือนกัน ไหนเล่ามาสิสื่อคงรู้สนอกสนใจขึ้นมาทันทีไม่มีใครบอกได้กระจ่างว่าคนบนเกาะชิงโจมาจากที่ใดกันแน่แต่ก็มีข่าวลืออยู่บ้างต้นไปเย่เอ่ยว่ากันว่าเรือของพวกเขามาจากทางเหนือที่ต้องล่องเรือผ่านหมอกหนาทึบหากว่าประสบเข้ากับลมพายุทำให้เสบียงอาหารบนเรือไม่เพียงพอก็จะเอาสมุนไพรมาแลกเปลี่ยนของจำเป็นกับเรือพ่อค้าที่ผ่านไปมามาจากทางเหนือหมอกหนาสมุนไพรและยังมีดินแดนกว้างใหญ่สื่อกงรุย จุบปากนอกจากแคว้นเฟยเมี่ยนแล้วข้าก็คิดถึงที่อื่นไม่ออกแล้วดูเหมือนว่าเจ้ามีโชคกระทั่งสวรรค์ยังช่วยเสริมส่งไม่เช่นนั้นเจ้าฉูเซี่ยงน่าจะไปอยู่ที่ไหนไม่อยู่ทำไมต้องเลือกมาอยู่ที่นี่กันเล่า ต้นเหยากล่าวว่าแต่ว่าจะลอบเข้าไปอย่างไรดีพี่รองพาคนล่องเรืออยู่ครึ่งปีแต่ยังหาตำแหน่งที่ตั้งแคว้นเฟยเมี่ยนไม่เจอหากว่าแค่วันสองวันยังหลบใต้ท้องเรือใหญ่แอบขึ้นฝั่งได้อยู่หรอกแต่จากที่นี้ไปแคว้นเฟยเมี่ยนอย่างน้อยก็น่าใช้เวลาหลายเดือนแค่ซ่อนตัวเฉยๆคงไม่ได้แล้วสื่อของรุยเอ่ยหาทางปะปนขึ้นไปอย่างสง่าผ่าเผยก็สิ้นเรื่องต้นเหยาไม่เข้าใจสื่อคงหลุยกล่าวว่าในเมืองนี้มีสถานที่อยู่แห่งหนึ่งว่ากันว่ามีความสัมพันธ์กับชิงโจวอยู่บ้าง ต้นไปเย่เอ่ยถามสถานที่อะไรเหรอออกไปเจ้าอาจจะไม่เชื่อแต่โลกนี้มันมีเรื่องบังเอิญเช่นนี้อยู่จริงๆข้าเองก็เพิ่งไปยินมาเหมือนกันสื่อคงรุยเอ่ยในเมืองนี้มีสถานที่แห่งหนึ่งเรียกว่า เสี่ยวเฟยหรวนต้นไปเย่กั้นหัวเราะไม่อยู่จริงหลิวหุย นี่นำมาส่งตัวเองมาถึงที่สื่อกงหรุยกล่าวก่อนที่จับเขามัดส่งกลับให้จิงหลิวเทียนบางทีอาจจะเอามาใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ต้นไปเย่พยักหน้าดียิ่งสิ่งก่อสร้างในแคว้นหลีจิ้งล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแคว้นทางตอนใต้แต่มีเพียงเสียวเฟยหรวนที่ตั้งอยู่กลางเมืองเท่านั้นที่มีผนังสีดำหลังคาสีเทาหน้าต่างไม้ฉลุลายบุปผา เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของอาคารบ้านเรือนในแถบเจียงหนานของอาณาจักรต้าฉูหอเฟยหรวนในต้าฉูชื่อเสียงขจรกระจายอีกทั้งยังว่ากันว่าเจ้าของเสียเสี่ยวเฟยหรวนแห่งนี้ก็คือน้องชายเจ้าของหอเฟยหรวนกิจการจึงรุ่งเรืองไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเป็นธรรมดา จิงหลิวหุยเอนกายอยู่บนแท่นที่นั่งพลางชมดูนางรำเยื้องกรายร่ายระบำสุขสรานใจเป็นอย่างยิ่งที่นี่อยู่ไกลแสนไกลจากต้าฉูเขาย่อมไม่กังวลว่าจะถูกพี่ชายตามตัวเจอด้วยเหตุนี้เองจึงอวดอ้างชื่อเสียงของหอเฟยหรวนโดยไม่คิดจะหลบเลี่ยงเก็บเกี่ยวรายได้เป็นกอบเป็นกำทุกวันอีกทั้งยังไม่มีใครมาเจ้ากี้เจ้าการมีความสุขสำราญประหนึ่งเทพเซียนเด็กรับใช้วิ่งตึงๆขึ้นมาชั้นบนบอกว่ามีแขกมาขอพบจิงหลิวหุยลุกขึ้นนั่งโบกมือส่งสัญญาณให้นางรำถอยออกไปก่อน ซือคงรุยผลักประตูเข้ามาเดินตามหลังคือบุรุษสวมหน้ากากสีเงินผู้หนึ่งอาคารตุกาทั้งสองท่านจิงหลิวหุยลุกขึ้นยืนต้องการไต่ถามข่าวสารหรือขอรับถูกต้องซือคงรุยท่าทีนอบน้อมรบกวนเจ้าของหอแล้ว ไม่มีปัญหาจิงหลิวหุยแย้มยิ้มจากนั้นก็เรียกข้ารับใช้ยกชาเข้ามาไม่ทราบต้องการถามข่าวสารอันใดไม่ขอปิดบังไม่ใช่ตัวข้าน้อยแต่เป็นพี่น้องของข้าน้อยท่านนี้สื่อคงรุยเอ่ยยามนี้เขาจำต้องจากบ้านเกิดมาจะคิดหางานที่ทำเงินได้มาเลี้ยงตัวสักหน่อยได้ยินมาว่าทางเจ้าของหอจิงมีลู่ทางมากมายจึงได้บังอาจบากหน้ามาถามดูงานที่ทำเงินได้มีอยู่ถมเถบอกเช่นนี้ออกจะกว้างไปหน่อยจริงหลิวหุยส่ายหัวอย่างน้อยก็ต้องบอกมาก่อนว่าจะทำงานประเภทไหนแล้วข้าค่อยบอกท่านดีหรือไม่เช่นนี้จะเป็นการง่ายต่อทุกคน สู่คงรุยกล่าวพวกเราลองไปไล่ถามมาสักพักแล้วเหมือนกันงานเล็กงานน้อยทำเงินได้ช้าเกินไปพวกเราไม่อยากได้แต่เห็นว่าช่วงนี้มีเรือสินค้าลำใหญ่บรรทุกขอนไม้ไปยังเกาะชิงโจวคล้ายว่าจะทำเงินได้ดีไม่ทราบจะขอเข้าร่วมแบ่งปันผลประโยชน์นี้ได้ด้วยหรือไม่ จะทำการค้ากับชิงโจวหรือจริงเลี่ยวหุยเอ่ยเป็นไปไม่ได้ต้วนไปเย่ถามทำไมเล่าเจ้าของเกาะชิงโจวไม่ทำการค้ากับคนแปลกหน้ายิ่งไม่ทำการค้ากับคนของอาณาจักรฉูจริงหลิวหุยตอบสี่กุรุยกล่าวว่ากลุ่มการค้าต้าฉูแข็งแกร่งอย่างยิ่งทำไมถึงไม่ยอมติดต่อค้าขายด้วยเล่าจริงหลิวหุยส่ายหัวเรื่องนี้ไม่อาจบอกรายละเอียดแล้วไม่มีละเว้นให้กันเลยจริงๆหรือสื่อคงรุยเอ่ยเจ้าของเกาะชิงโจวไม่ชอบต้าฉูพี่น้องของข้าคนนี้ก็ถูกต้าฉูบีบคั้นแม้มีบ้านก็ไม่อาจกลับอีกทั้งยังเย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีไม่ยอมพึ่งพาอาศัยข้า ใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมายถึงได้ไม่กลัวงานหนักมุ่งลงมาหนานอย่างคิดฟื้นคืนกลับมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเงินทุนในการทำการค้าต้องการเท่าไหร่ข้าล้วนมีให้ยิ่งไปกว่านั้นวิทยายุทธเขาอย่างดีเยี่ยมหากอยู่ในยุทธภพจงหยวนก็นับว่าเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งยิ่งไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวโจรสลัด <coughs> วิทยายุทธดีเหรอจริงหลิวหุยพลันสนอกสนใจขึ้นมาดีแค่ไหนต้นไปเย่กล่าวว่าหนึ่งคนต่อกรศัตรูหนึ่งร้อย จิงหลิวหุยนึกสงสัยแต่ในทำเนียบยุทธภพหาได้มีท่านอยู่บนนั้นต้นไปเย่เอ่ยวิทยายุทธสูงต่ำทดสอบดูก็รู้ได้ยังจะทำให้คนเชื่อถือได้มากกว่ากระดาษแผ่นเดียวจิงหลิวหุยถามอีกไฉนถึงได้สวมหน้ากากจิงคงรุยกล่าวจากด้านข้างถูกคนทำร้ายจนเสียโฉมเรื่องปวดใจในอดีตขอไม่พูดถึงเสียดีกว่าไม่พูดถึงเสียดีกว่าจิงหลิวหุยครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยว่าทำการค้าเกรงว่าจะไม่ได้แต่ข้ายังมีงานอยู่อีกอย่างยังเกี่ยวข้องกับเกาะชิงโจวอีกด้วยยิ่งไปกว่านั้นหากทำได้ดีค่าตอบแทนก็ไม่ยิ่งหย่องไปกว่าค้าไม้อีกด้วยนะจริงหรือสื่อคงรุยถาม ไม่ทราบว่าเป็นงานอะไรจริงเลียวหุยกล่าวว่าครูฝึกครูฝึกก็ดีสื่อกงรุยตบมือดังฉาดใหญ่และถามอีก แต่พี่น้องของข้าคนนี้ลงมือไม่รู้หนักเบาหากว่าตีคนตายขึ้นมาจะทำเช่นไรดีหากยามฝึกทหารยังถูกตีจนตายได้คือตัวไร้ประโยชน์ตัวไร้ประโยชน์ตายบ้างแล้วจะอย่างไรจริงเลียวหุยเอ่ยเพียงแต่ก่อนหน้านี้ข้าต้องทดสอบวิทยายุทธของท่านก่อนต้นไปเย่พยักหน้าได้สิจริงเลียวหุยกล่าวอีกสนทนากันมาตั้งมากมายแต่ยังไม่ทราบเลยว่าควรจะเรียกท่านทั้งสองว่าอย่างไรเกรงใจไปแล้วสื่อคงรุยเอ่ยข้าน้อยซื่อชื่อคงหรุยข้าน้อยสื่อคงหรุยเจ้าตระกูลน้อยแห่งวังสีเจียวส่วนพี่ชายร่วมสาบานของข้าท่านนี้นามเก่าก่อนไม่ขอเอ่ยถึงจะดีกว่าตอนนี้เมื่อจะถอดรูปเปลี่ยนร่างเริ่มต้นชีวิตใหม่ย่อมต้องตั้งชื่อใหม่ที่ไพเราะเพราะพิงสักหน่อยเจ้าหอเรียกเขาว่าหวังฟู่กุ้ยก็ได้ จิงหลิวหุยอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยว่าพี่หวัง ต้นไปเย่เยือกเย็นเป็นที่สุดเอ่ยว่ามิกล้ามิกล้าสื่อกงหรุยยื่นสองมือยืนสองมือซุกแขนเสื้ออยู่ด้านข้างรอยยิ้มจริงใจอย่างที่สุดหวังฟู่กุ้ยเป็นชื่อมักถูกมองว่าเฉยหากแปลตามตัวอักษรจะหมายความว่าหวัง หวังหวังคืออ๋องอ๋องผู้ร่ำรวยและสูงส่ง หวังก็คืออ๋องเลยเนาะ วันที่นัดหมายไว้ก็คืออีกสามวันให้หลังเมื่อต้วนไปเย่กับสือกงหรุยมาถึงจิงหลิวหุยก็มาถึงก่อนแล้วข้างกายยังมีคนอีกผู้หนึ่งคนผู้นี้คือฉูเซี่ยงนั่นเองท่านนี้ก็คือเจ้าของเกาะชิงโจเองนะเรอสือกงหรุยชื่นชมช่างสง่างามโดดเด่นเหนือธรรมดาจริงๆภายภาคหน้าพอพี่น้องของข้าคนนี้ได้ติดตามท่านหวังจะได้ท่านคอยชี้แนะช่วยเหลือพี่ท่านจะได้เกรงใจไปเลยฉูเซี่ยงเอ่ยขอเพียงเป็นผู้มีความสามารถติดตามข้าไปก็ไม่วันถูกเอาเปรียบหรือตกระกำลำบากแน่ต้นไปเย่ถามต้องประลองฝีมือกับผู้ใดไม่ใช่ประลองกับคนสูเซี่ยงกดก้อนหินใหญ่ที่อยู่ข้างกายจากนั้นก็พื้นก็ค่อยๆปรากฏรอยแยกสื่อกงรุยกระซิบถามจริงหลิวหุยประลองกับผีหรือนี่ทำไมถึงต้องมุดลงใต้ดินด้วยไปดูแล้วก็รู้เองจริงหลิวหุยยิ้มน้อยๆดูลึกลับยิ่งต้วนไปเย่กระโดดลงไปครู่เดียวเท้าก็เหยียบถึงพื้นไม่นับว่าลึกเท่าไหร่คนที่เหลือพากันโดดตามลงมาในห้องลับตามผนังใช้ไข่มุกประกายราตรีช่วยให้แสงส่องสว่างแสงไฟสลัวอย่างยิ่งทว่ายังมองเห็นพื้นที่โล่งเบื้องหน้าและหุ่นทองแดงสูงเก้าชือสิบกว่าตัวที่ตั้งแถวเรียงรายเป็นระเบียบเรียบร้อยได้อย่างชัดเจนมันก็คือค่ายกลแปดทิศ จบตอน